ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ร้านอาหาร ต้นโพนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ไปนานแล้ว คลิปบ้านๆขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ จริงๆผมทำงานบนตึกนี้นะ อยู่ชั้นเจ็ด ตกเย็นก็ ไปหาสังสรรค์ ตอนนี้ก็มีข่าวว่า จะเอาตำรวจจีนมา มาคุ้มครองนักท่องเที่ยวในประเทศไทย มีใครเขาทำกันนะ บอกว่าจะเอาเอาตำรวจจีนมาคุ้มครองนักท่องเที่ยวจีนในประเทศไทย ใครเขาทำกันบอกไงถ้าจีนตำรวจจีนมาได้ตำรวจ ยุโรปอเมริกามันก็มาหมดเลย ยิ่งรัสเซียยิ่งเยอะเลยเนี่ย
เออ กูก็มาคุมกันเอง
เออ เนี่ยใช้ถังขยะนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปร้านต้นโพ แกไม่แกไม่เหงา อะ ป้าแกไม่ถามหาเหรอไม่ได้มากันหลายวัน เอ้ไม่ได้มากี่วัน
สองวันนี้เนี่ย
เหรอ
วันศุกร์ผมยังมานั่งอยู่เลย
เหรอ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เป็นแฟลตตำรวจแฟลต ไม่ค่อยสบายเลยวันเนี้ย <laughs> กินข้าว ครับ อะ โอ้ยให้เขาซื้อเลย อ๋อ เอาเลขอะไรดี
สวยๆเป็นสองวัน
อืม ห้าแปด
นะ
ห้าแปดไม่มี
ห้าแปด ไม่มี
แปดสี่
อ๋อ จะซื้ออายุพี่สาวหน่อย
เออเท่าไหร่
ห้าแปด คนที่เสียนะ
เออ เก้าเก้าห้า เก้าห้ามีมีแล้วแต่เก้าห้า
อ่า
เป็นที่โน่นนะ
ไปเรากินข้าวกัน
เดี๋ยวจะมี
นะ
ห้าแปดเดี๋ยวไปให้
อ๋อน่าจะ
นะฮะ
ฮะ
อืม ตอนนี้ก็จะเป็น แฟลตที่พักของ ตำรวจแห่งชาติ เรียกว่ากองบัญชาการศึกษา ก็ดูสะอาดสะอ้านเลย แล้วนาต้อมพาน้องมานั่งด้วยป่ะ
มาวันศุกร์นะ
เออ เขามาทำงานด้วยเนี่ย เอ๊ะวันศุกร์ไม่ได้ทำงาน
วันศุกร์น้ายังอยู่นู่นเลยก็น้ากลับไปก่อนไปก็น้าแก้วไง
อืม ครับ จะไปไหนไม่รู้วันเนี้ย
ใช่
ตาต้อม
เออไปไหนเนี่ย
นี่ไปใช้บาดาลด้วย มันเหมือนมันเหนื่อยๆไหมบอมสควอต มันเป็นที่ไวด้วยนะ มาถึงแล้วครับ ร้านต้นโพ ต้นโพต้นไทรอันนี้ต้นอะไร อ่าสวัสดีครับโอ้จะแมนมวนเนาะ <laughs> ไปงานศพ ไปงานศพสามสองมือ อ่ะฮอดแล้วร้านต้นโพ